แบบนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีครั้งกับช่างโจ๊ก Knife Maker Channel นะครับ ก็วันนี้มี เพื่อนๆนะครับจากทางทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ สอบถามว่าช่างโจ๊กครับรมดำยังไงนะครับใช้อะไรรมดำ ก็อุปกรณ์รมดำนะครับก็จะมีน้ำยารมดำเย็นนะครับเห็นไหม ครับ หาซื้อได้ตาม Facebook ตามทั่วไปครับ100 กว่าบาท200ครับมีสกอตไบรท์นะครับฟองน้ำครับ มีแก้วสำหรับใส่น้ำยานะครับมี แก้วใส่น้ำซันไลต์นะครับตัว ครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ มีดเราจะรมดำตรงไหนนะผมจะรมดำตรงนี้นะครับตรงด้ามนะครับ ให้มันไม่เป็นสนิมนะ ขั้นตอนแรกคือการ ล้างทำความสะอาดนะครับใช้ซันไลต์นะ ล้างเอาไข หรือฝุ่นมันนะครับไขมันมันจะไม่ติดตรงไขมันนี่แหละครับ เห็นนะครับแล้วก็เช็ดให้แห้งครับ ผ้าอย่าเป็นผ้าที่เช็ด ของมันมานะครับ ก็เป็นผ้าแห้งแห้งๆที่ ไม่ได้เช็ดไขมันมา อย่าจับมันนะครับให้จับตรงนี้นะห้ามไปจับเหล็กนะครับ พักให้มันแห้งพอมันแห้งแล้วก็เราจะผสมน้ำยานะครับน้ำยาคืออัตราส่วน เราทำ1:2ก่อนนะครับ น้ำยา1ฝานะแล้วก็น้ำเปล่าครับ อีก ประมาณฝาครึ่งนะครับ ตัวน้ำยาจะเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆนะครับ ลองลงน้ำยาดูนะครับ น้ำยารมดำเป็นการแปลงนะครับแปลงสนิม แปลงจากสนิมแดงๆให้เป็นสนิมดำโดยสารเคมีนะครับ เห็นไหมว่ามันจะดำ ทิ้งสักพักนะครับเดี๋ยวก็ ดูเปรียบเทียบกันครับ จะเริ่มค่อยๆดำนะ ก็หัวใจหลักของการรมดำนะครับ คือทำความสะอาดให้ เรียบร้อยนะครับทำความสะอาด ผิวชิ้นงานเหล็กของเราปราศจาก ไขมันนะครับ ถ้ามันมีไขมันมันจะไม่ติดนะครับ คล้ายๆเหมือนการทาสีนะครับถ้าย้ำไปที่เดิมมันก็จะเข้มนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นที่ใหม่มันก็จะจางนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ เราก็จะทิ้งไว้สักพักครับ เห็นว่ามันดำขึ้นมาครับแล้วก็ ต่อไปก็คือการล้างครับ เปลี่ยนแล้วนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเราลงกันอีกรอบครับ ก็ เช็ด ครับ เห็นว่าสีมันเปลี่ยนชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลงอีกรอบครับ ใช้ไม่เยอะนะครับใช้ทีละฝา สำหรับน้ำมันสำหรับน้ำยา รมดำครับ ย้ำอีกครั้งนะครับความสำคัญครับ หลักสำคัญเลยของการรมดำคือล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับถึงมารมดำ ไม่งั้นน้ำยามันจะไม่ติดนะครับ ถ้าอยากให้ผิวเนียนสวยใช้สกอตไบรท์ครับขัด มันก็จะกลืนสีไปด้วยกันนะครับ ก็หลังจาก ได้ความดำที่พอใจแล้วนะครับ เราก็จะไปล้างครับ ล้างเช็ดล้างซันไลต์อีกรอบนะครับ ล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาเช็ดครับ พอแห้งแล้วก็จะลงน้ำมันนะครับ ที่จริงถ้าเราชุบ รมดำจริงๆ คือการลงไปแช่นะครับ ดูแต่ด้วยเราเป็นมีดนะครับ มีดมันเป็นไม้นะครับ ตรงด้ามมันการไปแช่น้ำมันไม่เกิดผลดีต่อมีดนะครับ จะทำให้ ไม้มันบวมครับ ผมก็ต้องมาดัดแปลงใช้เป็นวิธีการ เช็ดแทนนะครับ ยังไม่ค่อยดำนะครับ เดี๋ยว ลงอีกครับทำอย่างนี้อีกหลายๆรอบนะครับ2รอบ3รอบ แล้วแต่ เราชอบนะครับ หากเราพอใจในความดำมันแล้วนะครับ ก็จะใช้ น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันเคลือบผิวของเขาแหละ เขาแถมมาด้วยกันนะครับ โอเคครับ ถ้าไม่มีก็ได้นะครับน้ำมันตัวนี้ เดี๋ยวส่วนอย่างนี้เดี๋ยวผมไปขัดออกนะครับไม่ยากครับ ลงน้ำมันนะครับ ตัวนี้ดำ ไม่มากครับต้องลงอีกหลายๆรอบนะครับ สัก2รอบ3รอบครับแล้วแต่คนชอบดำไม่ดำดำมากดำน้อยนะครับ ก็ผิวอย่างนี้ก็จะอยู่คงทนนานนะครับ เราใช้ฟันไม้ฟันอะไรก็จะไม่ลบเลือนนะครับยกเว้นเราใช้หินถูออกนะครับ หินหรือว่า กระดาษทรายนะครับ โอเคครับ ก็เป็นการรมดำใบมีด ง่ายๆนะครับราคาถูก ด้วยอุปกรณ์